ทำไมช่วงคำตอบต้องใส่บวกลบบวกด้วย สงสัยกันไหมครับ ถ้าสงสัยไปไปเคลียร์กัน Hello สวัสดีครับครูพี่เทมนะครับ ทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้นะพี่มาตอบข้อสงสัยครับให้กับน้องๆหลายๆคนเนาะว่าทำไมเวลาเราแก้อสมการนะครับ เวลาจะไปเขียนตรงเส้นจำนวนเนี่ยทำไมขวามือสุดต้องใส่บวกลบบวกสลับกัน หรือบางทีก็ไปเจอลบบวกลบเนาะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้ตอบคำถามทุกอย่างเคลียร์อย่างแน่นอนนะครับ ทุกคนครับไปพี่ยกตัวอย่างนะครับจากจากอสมการอสมการนี้ครับทุกคนครับนี่ x ลบสองนะครับคูณ x บวกสามน้อยกว่าศูนย์เนาะเทคนิคการแก้อสมการพี่เราต้องเกริ่นนำก่อนนะครับว่าวิธีการแก้คือเราต้องจัดให้ขวามือเนี่ยเป็นศูนย์ตรงกลางเป็นเครื่องหมายแล้วเราก็แยก factor แบบนี้เนาะความหมายก็คือเอ๊ะสองตัวครับคูณกันจะต้องน้อยกว่าศูนย์นะครับวิธีการแรกเลยที่คุณครูที่โรงเรียนสอนเราหรือคุณครูท่านไหนก็แล้วแต่สอนเราเนี่ยเราต้องจับให้มันเท่ากับศูนย์ก่อนจริงไหมเออจับแต่ละวงเล็บเท่ากับศูนย์ก่อนเพื่อแก้หาค่า x ออกมา จะได้เอาไปเขียนที่เส้นจำนวนใช่ไหมครับพอจับเท่ากับศูนย์ปุ๊บ x ก็จะกลายเป็นสองตัวนี้เนาะและ x ก็จะกลายเป็นติดลบสามโอเคไหมครับซึ่งตัวนี้ครับทุกคนสองตัวเลขนี้นะครับพี่จะเรียกมันว่า จุดวิกฤตหรือค่าวิกฤตโอเคไหมค่าวิกฤตเป็นไงคือเป็นค่าที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเครื่องหมายจากบวกเป็นลบจากลบเป็นบวกอะไรประมาณนี้เนาะโอเคปะเรียกว่าค่าวิกฤตนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเขียนที่เส้นจำนวนจริงไหมทุกคนอ่ะเขียนเส้นจำนวนขึ้นมาดึงแล้วเราก็เอาตัวเลขมาใส่เนาะนะครับเรียงจากน้อยไปมากนะครับอย่าเผลอใส่เป็นสองลบสามนะครับทุกคนอย่าเผลอนะครับพี่ย้ำนะครับให้เราใส่เลยนะครับเรียงตามน้อยไปมากนะเป็นลบสามกับสองแล้วทำไงต่อนะ เขาจะบอกให้เราเนี่ยเป็นไงขวามือสุดใส่อะไรฮะใส่บวกใส่ลบใส่บวกบางคนถึงตรงเนี้ยสงสัยแล้วพี่ทำไมต้องใส่บวกลบบวกอ่าการที่เขาใส่บวกลบแล้วก็บวกครับเป็นเหมือนใบ้ให้เราว่าอีช่วงตรงเนี้ยอีช่วงตรงเนี้ยอีช่วงเลขตั้งแต่สองเป็นต้นไปเนี่ยเมื่อเอาไปแทนลงในอสมการแล้วเนี่ยจะทำให้มีค่าเป็นบวกโอเคปะแล้วเลขระหว่างนี้นะครับเมื่อเอาไปแทนลงในสองตัวนี้แล้วนะครับจะทำให้มันมีค่าเป็นลบติดลบเนาะและตัวเลขตรงนี้นะครับที่น้อยกว่าลบสามเมื่อเอาไปแทนแล้วจะทำให้มันมีค่าเป็นบวกไม่เชื่อเราลองเลยครับ พี่สมมุติว่าเป็นเลขอะไรตรงนี้ตรงนี้เป็นเลขสามแล้วกันเนาะเลขที่มากกว่าสองอ่ะสมมติพี่ไปแทนนะสามเอาสามไปแทนครับก็กลายเป็นสามลบสองนี่หนึ่งเนาะแล้วก็สามบวกสามเป็นเท่าไหร่ครับหกใช่ไหมครับคูณกันเท่ากับหก หกมากกว่าศูนย์เห็นปะอ่าหรือตัวเลขตรงนี้เนาะตั้งแต่ลบสามจนถึงสองเอาเลขอะไรดีที่อยู่ระหว่างนี้ศูนย์สมมุติเป็นศูนย์เนาะถ้าศูนย์ไปแทนแล้วนะครับได้ลบสองเนาะศูนย์บวกสามได้สาม ลบสองคูณสามได้ลบหกลบหกน้อยกว่าศูนย์อ่าเห็นไหมครับติดลบอ่าต่อไปสุดท้ายครับเลขตรงนี้เอาเลขอะไรดีง่ายๆลบสี่เอาลบสี่ไปแทนที่ x เนาะ พอแทนปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับลบสี่ลบสองเป็นลบหกจริงไหมครับลบหกลบหก นะครับแล้วก็ลบสี่บวกสามเป็นลบหนึ่งพอคูณกันแล้วเป็นเท่าไหร่ครับเป็นหก หกเป็นไงเนี่ย หกมันเป็นไง มากกว่าศูนย์ เป็นบวกอ่านี่ไงอันนี้คือที่มาว่าทำไมต้องใส่บวกลบบวกโอเคใช่ปะหรือบางทีบางคนก็ไปเจอลบบวกลบใช่ไหมครับการที่เราไปเจอลบบวกลบเนี่ยนะส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอหรอกลบบวกลบส่วนใหญ่เราเขาจะแก้ให้ตรงนี้นะครับเป็นตัวเลขบวกจริงไหมถ้านะครับ ถ้าเราใส่ลบบวกลบก็คือตัวอีหน้าตัวแปรครับทุกคนครับหน้าตัวแปรใส่ติดลบเออลบ x ลบสองอะไรประมาณนี้เนาะลบ x บวกสามประมาณนี้เนาะก็จะใส่เป็นลบบวกลบแต่พี่แนะนำว่าให้เราทำเป็น pattern เดียวแหละบวกลบบวกโอเคไหมทีนี้เข้าใจที่มาแล้วเนาะทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเขียนต่อใช่ไหมครับเอามาเขียนว่าเราต้องตอบช่วงไหนบ้างใช่ไหมครับทีนี้พอดูตรงนี้เสร็จสับนะดูตรงนี้นะเครื่องหมายเป็นไงเป็นน้อยกว่าทุกคนระวังด้วยนะครับพี่สอนเทคนิคเหมือนกันนะครับถ้าเป็นน้อยกว่าหรือมากกว่าเราต้องใส่โป่งใช่ไหมระบายโป่งกลมๆกลวงๆที่อีตัวเลขนั้นอีตรงค่าวิกฤตของเราถ้าเกิดมีเท่ากับเราต้องอะไรด้วยนะต้องระบายทึบด้วยจริงไหมอีข้อนี้เป็นอะไรอีข้อนี้เป็น มากกว่าหรือน้อยกว่าจริงไหมอันนี้เป็นน้อยกว่าไม่มีเท่ากับงั้นต้องระบายโป่งโอเคปะนี่ระบายโป่งจบแค่นั้นแล้วเอาช่วงที่เป็นไงครับช่วงที่ติดลบก็ติ้งน้อยกว่า สู่ช่วงติดลบนั่นเองเวลาตอบก็ตอบเป็นไงครับ x ก็อยู่ในช่วงไหนเอ่ยเปิดลบสามกับเปิดสองเป็นอันเสร็จสิ้นเนาะทีนี้ทุกคนเคลียร์แล้วใช่ไหมว่าทำไมต้องใส่บวกลบบวกอ่าใช่ไหมครับการที่ใส่บวกลบบวกคือเป็นการใบ้ตรงเนี้ยเมื่อแทนไปแล้วจะทำให้มันมีค่ามากกว่าศูนย์ตัวนี้ที่จะเป็นลบเพราะว่าเมื่อแทนไปแล้วจะทำให้มันมีค่าติดลบหรือว่าน้อยกว่าศูนย์และตรงนี้เมื่อแทนไปแล้วท้ายมันมีค่าเป็นมากกว่าศูนย์หรือเป็นบวกโอเคไหมครับเคลียร์เนาะนะครับถ้าใครสงสัยตรงไหนนะครับที่อธิบายยังไม่เคลียร์ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างครับหรือจะสอบถามเพิ่มเติมโดยการทักแชทพี่มาได้เลยโอเคไหมติดตามพี่ครับได้จากเพจนี้เลยครับว้าวคณิตมันโคตรง่ายเนาะใน YouTube และใน Facebook ครับใน YouTube กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันสิ่งดีๆครับให้กับเพื่อนๆและคนที่น้องรักด้วยนะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ในช่อง YouTube หรือ Facebook โอเคไหมวันนี้ลาไปก่อนและบ๊ายบายจุ๊บๆครับเคลียร์นะเคลียร์นะถ้าไม่เคลียร์เดี๋ยวนอกรอบได้โอเคปะไปและบายครับ